คือมันชัดมาก ค่ะ แล้วร่างนั้นก็ก้มหน้าเลียอยู่อย่างนั้นนะพี่แจ๊ค แล้วเราก็เพ่งสายตามองเข้าไปใช่ไหมคะว่า คนนี้คือใคร แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยอะไรเงี้ย ตอนที่เขาเงยหน้าขึ้นมา มันเหมือนร่างซ้อนร่างอะพี่แจ๊ค ร่างนั้นคือพี่นุ่น
<laughs>
ใช่ค่ะ คือมันชัดมากแล้ว
โอ้เปิดได้กดเลี้ยงหมาเนาะ
สิ่งที่มันชัดกว่านั้นคือของที่เขาเลียอยู่อะ
ใจรักจัด
รู้บ่ว่ามันเป็นหยัง
ผ้าทำแผลของพลอยที่เปื้อนเลือด
อิหยัง ฮะ
มันแย่งหมู
นั่นแหละค่ะ
มึงดู
รีวิวดูแม่เป็นจั่งใดจากการเลี้ยงมาได้พักหนึ่งแล้วแต่ละตัว
เขาทำแบบนั้นแล้วเขาก็พูดว่า ทำไมมันหอมแบบนี้
ตัว
มันอร่อยมันหวาน
ตัวนี้ดื้อ ตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยที่แรก
ทุกอย่าง
แต่ว่าบัดนี้เดี๋ยวนี้
แล้วเขาก็ขยงยิ้มแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองพลอย
คือกันเลย
คือกันเลย
เริ่มได้ได้คือกันหมดแล้ว
ตอนนั้นนะคะ
ที่แรกพาไปหาหมอคิดว่ามันป่วย
เอ๊ะ
พี่แจ๊ค
กัดมือกู
ทำ
ห่ามึงเอ้ย
สตันไปหมดเลย
ตอนนี้แรกว่ามันบ่ดื้อว่ามันมันป่วย
เขาก็เดินมาถึงตัวพลอยเลย
พาไปหาหมอ
แล้วก็กระชากแขน
หมอบอกว่าบ่เป็นหยังว่าซั่น
ตอนที่กระชากอะ
แต่นาย
กระชากเสื้อค่ะตอนนั้น
จัดว่าบ่ดื้อก็บ่ดื้อคักแน่จนว่าคิดว่าป่วยเนาะ
ตอนที่แกกระชากปุ๊บอะมันเหมือนหน้าพ่อหน้าแม่มันลอยขึ้นมาพี่แจ๊คแล้วมันเหมือนมันมีแรงอะ
อีเด้ โอ้เจ้าปิดอยู่
พลอยก็รีบวิ่งออกมาเลย
เปิดแต่บ่ฟังเว้ย
เอาเปิดให้มันฟัง เห็นบ่มันหลับแล้วมันฟัง
<laughs>
เอาอีหลีล่ะ
นี่ตัวนี้บ่ดื้อ
มา ตัวนี้ดื้อกวนหมู่นี่จนว่าบ่ไปขังไว้ในห้องบ่ได้เดะ
เออ มัน
เขาบ่ได้นอน คันเอาไปขังไว้นำกันน่ะ
แล้วเรื่องขี้เรื่องเยี่ยวเด้
โอ้ยบ่อยากพากเหี่ยวเหี่ยวกับขี้หมดมื้อ <laughs> ตานาย อิหยังมันเป็นหยังคือขี้ดูแท้เอ้า
มันมีชื่อบ่สองตัวนี้
ยายวันยายวันตั้งเข้าใหม่เข้ากล้อง
โอ้
บักเก่งว่าอีลำเจียกพะนะ
สรุปมันชื่อจั่งใดได้ชื่อแม่นบ่ตีกันอยู่แม่นบ่ตอนนี้ตีกันอยู่ทันได้ได้ชื่อ
บ่บ่ทันได้ได้
อีลำ
จักสิชื่อหยัง
อีลำเจียกเป็นหยังจั่งชื่อลำเจียกนำ
อีมันเอามาจากเชียงใหม่เดะมันเอิ้นลำเจียก
โอ้คือได้พัดลมส่วนตัวแล้ววะ มึงอยู่บ้านนี้บ่ได้ดอกมึงจำไว้ มึงมีเวลาอีกบ่โดน บ่มีผู้ใดคุ้มครองกะลาหัวมึงได้ หึเข้าใจบ่ อืม
ตายแล้ว ตายเองจังเอาตายแล้ว
หือ บักข้าวจ้าวบ่มักมัน ทั้งสองตัวเลย
เบิ่งหน้าขี้ร้ายขี้ร้ายล่ะ
<laughs> น่าขี้ร้ายขี้ร้าย
บ่เอาคือกันหลายมันขี้ร้าย
<laughs> บ่ ตัวนั้นตัวนั้นแฮ่งผู้ร้ายคัก
ตัวนี้ก็แฮ่งผู้ร้ายปานลิง โวยวายพร้อมเนี่ยเอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปานลิง
เนาะแล้วเบิ่งแหน่ ผู้ร้ายปานนี้ก็กล้าเกิดเนาะมึง
<laughs> ไม่มันก็กล้าเกิด
อันนี้นี่ก็ตาเปียกตาแฉะอยู่หมดมือจักอีหยังนี่
เออ
อันมันตาเปียก แม่ก็เลยว่ามันมันเจ็บตาบ่ว่าซั่นให้บักเก้งไปซื้อยาหยอดตามาเนาะเขาเจ้าว่ามาอันนี้มันต้องเป็นจังซี่
มันก็อยู่เป็นนี่แหละยาย
แต่ละตัวก็มีปัญหา
มันก็อยู่เป็นนี่ล่ะ
อยู่เป็นตัวเห็นบ่ยันแม่ตี ตีอย่างเดียวเด้อบ่ได้
เดี๋ยวเบิ่งหน้าอ่ะมาดูหน้ามันนะครับกันไหนดูหน้าให้ชัดหน่อย
ตีอย่างเดียวเด้อ
มองกล้อง มองกล้องอืม
เรียกลูกน้อยลูกใหญ่เด้อตีอย่างเดียวตีอย่างเดียว
โอเค โอ้เว้ารู้เรื่องตัวนี้เอาไปไปไหนก็ไป
ตีอย่างเดียวตีอย่าง
เอามาดูหน่อยตัวนี้อ่าดูกันชัดๆอืมลูกลิงตัวนี้ใส่ทานปะวะเอ๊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 ะไปยุ่มกันรถ
โอ้ยอยากนอน